โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวเหินบ้าง วู้ โอ้ย <laughs> ขอโทษครับพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจ ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อโลโลโชโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้มใช่ไหมครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า เรียวแล้วกันอีกแล้วนะครับพบกับเจ้าตีคนเดิมนะฮะโทรหาเจ้าตีอยู่ดิไปโทรไปไม่รับสงสัยยังไม่ตื่นต้องไปหาถึงบ้านแล้วแหละเดี๋ยวไปหาเจ้าตินก่อนนะครับเนื่องจากว่าเรามีภารกิจนะครับวันนี้ เราจะไปตามง้อพี่ดานะครับผมนะพี่ดาชอบรถแลมโบใช่ไหมจัดไปครับเดี๋ยวตีไปยืมแลมโบของเจ้าจัสตินนะฮะ ไปไปไปยืมรถจัสตินก่อน จัสตินสงสัยยังไม่ตื่นนะครับผมต้องขับไปที่บ้านนะฮะ ไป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  สงสัยยังไม่ตื่นเมื่อคืนนอนดึกแน่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจอด จอดตรงนี้แล้วกันนะครับผมรถ เอาล่ะจัสติน จัสตินเพื่อน จัสตินเพื่อนโอ้โหเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ด้วย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวชนอะไรดังแตกดังเปี้ยเลย จัสติน จัสตินเพื่อน จัสตินเอ้ยมีอะไรวะตีมาแต่เช้าเลยฉันกะว่าจะมายืมรถนายหน่อยอ่ะเพื่อนแลมโบอ่ะฉันจะเอาไปรับสาวเออไปดิอย่ากุญแจวางอยู่ด้วยเลยไอ้ขอบใจมากเพื่อนฉันจะดูแลรถนายอย่างดีเลยนะเพื่อนนะโอเคครับได้เวลาแล้วครับผมแบบนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวนะครับ นะบอกพี่ดาว่าเราซื้อแลมโบมานะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ไปยืมรถจัสตินไปก่อนนะครับวันนี้ เป็นไอ้ตีแลมโบนะครับเดี๋ยวเรียกผมว่าตีแลมโบนะวันนี้นะครับ อุ้ยแรงมากแรงมาก อุ้ยแรงจัดแรงจัดอุ้ยเหยียบเบาๆเหยียบเบาๆ เหยียบเบาๆอันนี้เป็น Lamborghini Revuelto นะครับ เป็นเครื่องแบบไฮบริดนะครับผมก็คือมีทางระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยแล้วก็เครื่องสันดาปด้วยนะครับเป็นเครื่อง วี สิบสอง บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ พันม้านะครับผม แรงไม่แรงคิดดูว่าม้าพันตัวเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปรับพี่ดากันนะครับผมจังหวะนี้ โอเคพี่ดารอใครอยู่ไม่รู้นะแต่ว่าเรามาตัดหน้าก่อนละ
My body is pretty much a temple to beauty.
สวัสดีครับพี่ดา สนใจไปเที่ยวกับผมไหมฮะเอาตีเอารถใครมาเนี่ยอ๋อรถผมเองแหละผมเพิ่งออกมาเมื่อเช้านี่เองสดๆร้อนๆเลยคันนี้ป้ายยังไม่ได้เลยเนี่ยพี่ไม่เชื่อหรอกอย่างตีนี่นะจะขับแลมโบไม่เชื่อก็ต้องเชื่อสิพี่ดาผมเพิ่งถูกหวยห้าสิบล้านผมก็เลยไปซื้อแลมโบมาสี่สิบเก้าล้านโอ้นี่กะจะไม่เอาเงินไปทำอะไรเลยเหรอเนี่ยแน่นอนเห็นพี่ดาชอบแลมโบผมก็เลยซื้อแลมโบมาขับไปเที่ยวกันเถอะพี่ดานะนะพี่ดาพอดีพี่มีธุระอยู่อ่ะแต่ไปนั่งรถเล่นด้วยก็ได้แป๊บเดียวนะได้เลยครับพี่ดาแค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วเอาล่ะครับเป็นอันว่าเสร็จโจรนะครับผม <laughs> พี่ดายอมไปกับตีจนได้นะฮะเนื่องจากว่าเราเอาแลมโบมานะฮะนี่ไปเดี๋ยวเราพาพี่ดาไปซิ่งดีกว่า ไปฮะพี่ดาชอบแลมโบใช่ไหมเดี๋ยวตีจะพาไปซิ่งนะครับผมจังหวะนี้ ไปไปไปซิ่งกันสักหน่อยนะครับ โอ้โหโอ้โห แลมโบนี่แรงโคตรๆเลยนะครับผม ไปฮะทุกคน แรงมากครับเรเวลโต้นะฮะแต่ว่า อันนี้เหมือนจะ โดนล็อกความเร็วเอาไว้นะครับก็เลยวิ่งได้แค่สองร้อยกว่าๆนะครับผม อันนี้เพิ่งสามเกียร์นะ เห็นไหม สามเกียร์เองนะครับจริงๆมันมีหลายเกียร์นะแต่ว่ามันสามเกียร์สองร้อยเลยเห็นไหมโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรแรงนะครับผม ไปฮะพี่ดาพี่ดาชอบไหม Lamborghini Revuelto ชอบหมดแหละตีตีระวังเฮ้ยอะไรอะไรอะไรพี่ดาโอ้ยโอ้ยไม่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนายได้ใช้ YouTube Premium ไหมวะรู้สึกช่วงนี้ฉันเริ่มเบื่อโฆษณาแล้ววะใช่ฉันใช้อยู่เดือนละสามสิบเก้าบาทเองเฮ้ยแล้วนายสมัครยังไงอ่ะให้ได้เดือนละสามสิบเก้าบาทอ่ะนี่เลยเกตหนึ่งหกแปด Shop เว็บจำหน่ายแอปสตรีมมิ่งอาทิเช่น Disney Plus Netflix YouTube Premium Spotify และแอปอื่นๆอีกมากมายที่เป็นแอปสตรีมมิ่งแบบพรีเมียมและเขายังมีบริการเติมเกมออนไลน์จำหน่ายบัตรเงินสดและเติมเน็ตเติมโปรมือถืออีกมากมายสามารถชำระจากธนาคารได้ทุกรูปแบบและสามารถชำระเงินแบบ True Money Wallet ได้ด้วย YouTube Premium เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเมื่อซื้อหนึ่งปีจากราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าบอกว่ามาจากช่องยามาตั้มแล้วก็รับส่วนลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทจะเหลือเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อปีเท่านั้น โอ้โหแบบนี้ฉันต้องไปสมัครแล้ว YouTube Premium แค่สามสิบเก้าบาทเองเออว่าแต่วันนี้เราเข้ากะรู้สึกว่าจะไม่มีใครโทรมาเลยเนาะนั่นน่ะสิ วันนี้มันว่างแปลกๆนะเดี๋ยวฉันว่าก็น่าจะมีคนเรียกเราแล้วแหละเฮ้ยไปเพื่อนมีอุบัติเหตุว่ะไปขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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  เอาละครับเดี๋ยวเรามาเล่นเป็นกู้ภัยกันบ้างนะครับผมแต่ว่าเพื่อนเราไม่ยอมขึ้นรถเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อน นายขึ้นมาสิ เพื่อน เพื่อนขึ้นมาเอ้าประประตูประตูตำหน้าไปแล้ว <laughs> ขึ้นมาเพื่อนเพื่อนไม่ขึ้นเหรอเพื่อนไม่ขึ้นนะผมไปแล้วนะไปคนเดียวก็ได้เดี๋ยวผม mark แผนที่ก่อนรู้สึกว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับอยู่นี่เลยเนี่ยนอกเมืองเลยเนี่ยเราต้องรีบไปนะครับจังหวะนี้เพื่อนไม่ยอมขึ้นรถเราไปคนเดียวก็ได้ โอเคไปเราต้องรีบไปครับฝ่าไฟแดงไปเลยครับนี่วันนี้เราเล่นเป็นหน่วยกู้ภัยนะครับผม นะวันนี้เราขับรถตู้อ่าโตโยต้า โตโยต้าอะไรวะโตโยต้าไฮแฮกนะเราเป็นหน่วยกู้ภัยนะครับเราจะต้องรีบไป ช่วยนะครับผมคนเจ็บคนป่วยคนเกิดอุบัติเหตุนะครับรู้สึกว่าจะมีอุบัติเหตุรถชนกันนะฮะแจ้งอุบัติเหตุครับนอกเมืองนะครับมีรถคว่ำไปเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปนะครับเปิดหวอเลยเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่า รถเราไม่มีหวอ <laughs> <laughs> ไม่เป็นไรใส่เสียงซาวไปแทนละกันนะครับผมจังหวะนี้นะฮะวันนี้เราอยู่กับรถกู้ภัยนะครับโตโยต้ารถตู้นะรถตู้โตโยต้าคอมพิวเตอร์นะครับ มันชื่อโตโยต้าไฮแอกหรือไงนี่แหละนะครับผม ไปฮะอย่างซิ่งครับวิ่งกันร้อยห้าสิบนะฮะไม่รู้ว่ารถกู้ภัยบ้านเราวิ่งกันเท่าไหร่นะแต่ในเกมนี้วิ่งร้อยหกสิบไปแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับผมเราจะได้ไปช่วยคนได้ทันนะฮะจริงๆมันแต่งได้นะทุกคนแต่งให้มันแรงกว่านี้ได้นะ แต่ก็เดี๋ยวจะแรงเกินไปนะครับ จริงๆรถเรานี่ก็วิ่งต้องวิ่งด้วยความปลอดภัยด้วยนะไม่ได้ว่าอาจจะสับแต่ว่าเร็วอย่างเดียวนะฮะ ต้องเกาะถนนด้วยนะครับอ่าไม่งั้นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกนะครับผม ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยโอ้ร้อยหกสิบสองครับผม เร็วมากเร็วสุดๆไปเลยนะครับผมเคย ขึ้นรถกู้ภัยนะรถกู้ภัยเขาวิ่งประมาณร้อยยี่สิบนะครับแต่เหมือนเร็วมากนะแล้วเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรนี่คือคนที่อยู่บนรถเนี่ยมันจะโคลงเคงมากเลยนะครับอันตรายนะครับเขาจึงบอกว่าให้หลบรถกู้ภัยนะครับหรือว่ารถพยาบาลนะเพราะว่าข้างในมันโคลงเคงมากนะครับโอเครัดเลยนะครับผมนู่นมีคนโบกมืออยู่นู่นนะฮะ ไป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 เกิดอะไรขึ้นครับผม เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นอุ้ยโอ้รถคว่ำครับผม โอ้ มีรถคว่ำแล้วก็มีคนเจ็บอยู่นะฮะโอ้โหแบบนี้เราต้องรีบเอารถถอยมาตรงนี้ก่อน เอารถถอยมานี่รถถอยมานี่ เอาถอยไปใกล้ๆนะครับ แล้วเรามาคนเดียวด้วยดิเพื่อนไม่ยอมมาเนี่ย เพื่อนไม่ยอมมาก็ต้อง เออเจ๊เจ๊เจ๊มาช่วยกันขนหามคนขึ้นรถก่อนเอ้า <laughs> เดี๋ยว <laughs> เจ๊ ผิดคิวแล้วนอนไปก่อนนอนไปก่อนรู้สึกว่าจะเกิดเหตุรถคว่ำนะครับผมนะเป็นรถแลมโบกินี่นะฮะแล้วก็มีคนเจ็บอยู่สองคนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถเลยนะครับผมไปขึ้นรถเอาละครับตอนนี้เราเอาคนเจ็บขึ้นรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปโรงพยาบาลเลยฮะเดี๋ยวเอา mark แผนที่ก่อนผมลืมว่าโรงพยาบาลอยู่ไหน <laughs> ไป เร็วเร็วเร็ว let's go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  โอ้โหออกตัวนี่ล้อฟรีเลยฮะไปครับรีบไปเอาคนเจ็บไปส่งก่อนนะครับ ไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวคนเจ็บจะเสียชีวิตได้นะครับผมเนื่องจากเสียเลือดนะครับ นะมีบาดแผลนะครับผมจากกระจกบาดนะ ไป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 ทุกคน อย่างซิ่งครับรถพยาบาลเรานะ เป็นรถลายพยาบาลหน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ชีพนะครับผม สมาคมกู้ภัยพานนะครับนี่ลายนี้ก็มีแจกอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากได้ลายนี้ไปเล่นนะครับผม นะแล้วก็รถตู้ก็เป็นรถตู้ฟรีด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นของ Random ดี ซี เรื่องไงนี่แหละนะผม ผมก็จำไม่ได้นะเหมือนเหมือนจะใช่ของ Random นะ อ่าไปไปไปยาวไปครับทุกคนจังหวะนี้ เสียดายมัน ไม่ได้ลงไม่ได้ลงทับอ่าในตัวของรถ ambulance นะครับมันจะได้ใส่ไซเรนได้นะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคทุกคนยาวไปยาวไป โอ้เป็น สองกิโลที่ยาวมากนะครับ ถ้าเป็นคนเจ็บคนป่วยนี่ก็แบบอยากจะถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับนึกถึงตอนนั้นพ่อผมป่วยเป็น เป็นโรคชักนะครับผมตอนนั้นก็รีบพาพ่อขึ้นรถกู้ภัยนะครับรถกู้ภัยก็ไปอย่างเร็วเลย ปกติขับรถ ผมขับรถนี่ สี่สิบนาทีนะ สี่สิบถึงห้าสิบนาทีถึงโรงพยาบาลนะครับแต่รถกู้ภัยใช้เวลาแค่ ยี่สิบกว่าถึงสามสิบนาทีนะครับผมถึงนะเป็นอะไรที่ไวมากนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ติดไฟแดงไง อ่าพอไม่ได้ติดไฟแดงก็เลยถึงโรงพยาบาลเร็วมากนะครับ ไปทุกคน เราก็จะรีบไปส่ง คนเจ็บนะครับให้ถึงโรงพยาบาลให้ได้เร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคตรงนี้เราเลี้ยวนี่ใช่ไหม โอเคไปฮะรถในเมืองไม่เยอะด้วยนะเอาเอาเอาใจเย็นใจเย็น ผมก็วิ่งลัดเกินไปนะ วิ่งลัดเกินวิ่งลัดเกิน อ่าไปไปไปรีบส่งคนเจ็บก่อนนะครับ โอเคถึงแล้วโอ้เบรกหัวทิ่มเลย แล้วเพื่อนเรามันไปไหนวะเนี่ย โอเคครับเอาคนเจ็บมาส่ง เอาละครับตอนนี้เราก็เอาคนเจ็บเข้าไปในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะปลอดภัยแล้วแหละนะครับผมถึงมือหมอแล้วนะครับอ่ะค่อยโล่งไปทีนึง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะไปเพื่อนไปกินข้าวกันดีกว่าไปกินข้าวเลยได้แจ้งเหตุมาอีกแล้วเนี่ยเอาเหรอเอาไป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 ต่อไปต่อ go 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 เฮ้ยเบื่อเซ็งจริงๆเลยเว้ยอุตส่าห์ออกรถมาดันไม่มีสาวซ้อนซะงั้น โอ้ยชีวิตฉันทำไมรันทด กลายเป็นคนโสดอยู่คนเดียว อ่ะใครโทรมาวะ ฮัลโหลว่าไงเพื่อน เอาได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันไป อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนแล้ววะ ถึงไม่มีสาวเรามีเพื่อนก็ยังดีนะครับผมไปขับ พี ซี เอ็กซ์ เที่ยวกันดีกว่าวันนี้ <laughs> ลืมไปว่ารถเราแรง ไปจะไปหาเพื่อนก่อนนะเพราะว่าเพื่อนโทรหาแล้วนะครับผมวันนี้จะไปอะไรกันไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องถามเพื่อนก่อนเหมือนเพื่อนจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับผม ไปหาเพื่อนสักครู่นะฮะเพื่อนรออยู่ท่าเรือนะฮะโอ้ว่าไงเพื่อน มีอะไรวะเพื่อนโทรมาแต่เช้าเลยเพื่อนเอ้ยตู่ตู่ไปซิ่งเรือกันเถอะเอ้ยแกเอาเรือซิ่งมาจากไหนวะเรือซิ่งพ่อฉันเองอะไปไปไปซิ่งเรือกันได้เลยสิเพื่อนโอ้โหไม่ต้องชวนเลยฉันไปอยู่แล้วอ่ะขึ้นไงขึ้นไงขึ้นไงเอาขึ้นอย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้แล้วครับอ๋อแบบนี้นี่เองนี่ครับผมมาเพื่อนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะพาไปซิ่งนะอ่ะอ่ะอ่ะขึ้นยังไงล่ะเนี่ยเพื่อนขึ้นไม่ได้ <laughs> เพื่อนขึ้นยังไงก่อน โอ้เพื่อนอ้าวแล้วเพื่อนลงไปทำไม ผมว่า เอ ไอ มันอาจจะขึ้นยากนิดนึงนะครับอ่าได้แล้วได้แล้วโอ้ โคตรเฟี้ยวครับงานนี้นะฮะ ไปกันเลย อ้าว เดี๋ยวไปไม่ได้ <laughs> เอาเรือลงก่อน เอาเรือลงน้ำก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปซิ่งเรือกัน นี่โอ้โหเรือซิ่งครับทุกคน นี่วิ่งแรงมากทุกคน โอ้โหเรือบ้าอะไรวะเนี่ยโคตรซิ่งเลยว้าว <laughs> ขอโทษครับพี่ไม่ได้ตั้งใจ โอ้โหเรือโคตรซิ่งครับทุกคนนะ อย่างซิ่งอย่างซิ่ง นี่ นี่โอ้โหซิ่งมากซิ่งมากเอ้ยซิ่งแบบนี้นี่ผมว่าไปเส้นนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปล่องแก่งกันนะครับโดยใช้เรือนี่แหละทุกคนรับรองว่ามันแน่นอนนะฮะ เอ้ยจริงๆเรือมันมีลายนะทุกคน อ่าลายเรือนี่สงสัยต้องเปลี่ยนก่อนมั้งต้องเปลี่ยนอ่าสี ต้องเปลี่ยนสีเป็นสีขาวก่อน นี่อ่านี่ลายมันมีลายอยู่นะครับเห็นไหมเห็นลายเรือไหมทุกคนนี่เป็นไง ลาย Landon ดี ซี นะครับอ่า อี ที ยู Shop นะครับผมแล้วก็อะไรวะเนี่ย แอบอ่านไม่ทันเหมือนกันมีสติกเกอร์เร็วยันเงาด้วยนะฮะ เฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับผม นะโอ้โหอันนี้เป็นเครื่องอะไรไม่รู้นะผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเครื่องรถยนต์นี่แหละน่าจะเอามาใส่เรือนะครับ โคตรแรงโคตรแรงสำหรับเรือลำนี้นะครับเป็นเรือฟรีนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บเขียวได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับเอาไปเล่นกันมันๆนะนี่โอ้โหดูดิแทบจะบินนะทุกคนแรงไม่แรงคิดดูนะฮะ โอ้เพื่อนเป็นไงเพื่อนนั่งดีๆนะ ฉันเพิ่งหัดขับครั้งแรกเลยเนี่ยเรือ โอ้โหแรงมากแรงมาก ไปทุกคน โอ้โหแรงแบบนี้มันต้องไปเหินแล้ว <laughs> เฮ้ยผมว่าออกออกทะเลได้เลยเนี่ย เอ้ยทำไมอยู่เรือมันไม่ค่อยแรงวะเอ้า อยู่ๆเหมือนเรือ เหมือนเรือไม่ ไม่แรงครับผมงงเลยวู้ฮู้ ไปฮะเหมือนเรือมันวิ่งไม่ค่อยออกเฉยเลยงงไหม เมื่อกี้แปลกๆครับเหมือนเหมือนเรือมัน น้ำเข้าเทอร์โบหรือเปล่า <laughs> ตอนแรกมันยังแรงๆอยู่เลยตอนนี้มันไม่แรงแล้วว้ายว้าย โอ้ยโทษทีเพื่อนฉันกะไม่ถูก ฉันมาเร็วเกินไป เออกะไม่ถูกเมื่อกี้ เอาไปกันต่อไปกันต่อ นี่ โอ้โหโคตรแรงครับผม ช่วงนี้ก็พิษณุโลกกำลังมีแข่งเรือเนาะ อ่าใครไม่เคยดูเรือเรือยาวก็มาดูได้ที่วัดใหญ่นะครับผม ช่วงนี้ก็เหมือนจะถึงวันเสาร์มั้งเอ้ยถึงวันอาทิตย์มั้งถ้าถ้าไม่แน่ใจนะ ผมไปดูมาแป๊บหนึ่งนะครับสนุกดีเหมือนกันนะฮะแข่งเรือยาว อ่าไปไปโคตรซิ่งโคตรซิ่ง นี่เดี๋ยวจะพาออกทะเลนะครับ จริงๆมันน่าจะซิ่งได้กว่านี้นะมันทำไมวิ่งวิ่งไปวิ่งมามันอืดวะ นี่ออกทะเลแล้วทุกคน ออกทะเลแล้วออกทะเลแล้วไปฮะทุกคนไปฮะผมว่าเรือมันต้องแรงกว่านี้ผมว่าเอาเอาเมนูมาปรับดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่อ่าเทอร์โบนะครับแล้วก็ปรับแรงม้าสักสิบนะครับแล้วก็ torque อีกสิบนะครับแล้วก็ไม่จำกัดความเร็วนะฮะดูซิว่าจะแรงขนาดไหนโอ้โหไปไปไปเอ๊ะเหมือนแรงเท่าเดิมเลยวะเหมือนแรงเท่าเดิมเลยอะ <laughs> ทำไมเรือลำนี้มันปรับไม่ได้หรอไม่เข้าใจเหมือนกันปกติที่มันจะแรงกว่านี้เนี่ยครับผมไปเดี๋ยวเราไปทะเลฝั่งโน้นดีกว่าไปเที่ยวไปเที่ยวชายหาดนะปกติถ้าเอามอไซค์ไปนี่เจอด่านตรวจไงแต่เอาเรือไปไม่โดนนะครับผม <laughs> ฉลาดไหมล่ะฉลาดไหมนะเป็นการคำนวณเส้นทางที่เลี่ยงตำรวจได้ดีเลยนะครับไปทางน้ำนะครับผม <laughs> ไปครับซิ่งกันหน่อยซิ่งกันหน่อยโอ้โหคือเหมือนเรือมันบินเลยนะตอนนี้ถ้าติดปีกนี่ผมว่าบินได้นะครับเรือลำนี้แรงจัดๆนะครับผมไปไปไป let's go วู้ฮู้โอ้โหตอนนี้เราก็มาโคตรไกลเลยนะครับผมตอนนี้เรามาถึงชายหาดแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูสาวๆกันดีกว่านะครับผมว่าชายหาดนี่สาวเยอะขนาดไหนเนี่ยไปไปไปเฮ้ยไม่มีที่ให้เหินว่ะเดี๋ยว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 ผมอยากเหินผมอยากเหินเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนใจเย็นๆนะครับใจเย็นตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเลี้ยวตรงนี้ครับแล้วเราก็จะไปเหินกันนะครับผมจังหวะนี้ครับเอ้า <laughs> เหินไม่ทัน <laughs> เฮ้ยดูเจสกีเจสกีเจสกีเหินว้าโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวเหินบ้างว้าวโอ้ย <laughs> ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับผมกาผิดครับผมโอ้โหโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายนะครับเอาเรือขึ้นบกก่อนแล้วกันโอเคไปเพื่อนไปดูสาวกันดีกว่าไหมโอ้โหไปดูสาวนอนอาบแดดนะครับผมนี่เราถ้าเราเอามอไซค์มาเราเจอด่านตรวจนะเราน่าจะมาไม่ได้นะครับเพราะว่าตำรวจตั้งด่านบ่อยมากนะครับนะเหมือนพิษโลกเลยพิษโลกก็ตั้งด่านบ่อยมากนะโอ้สาวสวยสาวสวยแอบถ่ายแอบถ่ายสาวสวยก่อนโอ้แชะบ้าเดี๋ยวส่งให้ตีดูก่อน <laughs> ไอตีไอตีเห็นแล้วไอตีน่าจะตามมาอย่างเร็วนะนี่นี่ถ่ายรูปคู่กับสาวสวยนะครับนี่เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยอ่า <laughs> เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อนมานี่เพื่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนนี่มาดูสาวมาดูสาวสวัสดีครับพี่มาคนเดียวเหรอครับอ๋อมากับผัวผัวกำลังไปซื้อไอศครีมอ่ะงั้นผมไม่ยุ่งแล้ว เออมันมี มันมีจักรยานที่เช่าอยู่นี่ว่ะทุกคน แล้วทำไมเพื่อนผมมันไม่ตามมาวะ หรือว่ามันลงจากเรือไม่ได้ ผมจับมันมาก่อน โอเค เหมือนมันลงจากเรือไม่ได้นะครับผม มันก็เลยไม่วิ่งตามเรามานะ มาเพื่อนเพื่อนตามมาเพื่อน ผมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเพื่อนเลยนะว่าว่าไม่ไม่รู้จะให้เพื่อนชื่ออะไรนะครับ <laughs> ไปไปเช่าจักรยานก่อน เอาจักรยานมาปั่นซิ่งกันดีกว่านะครับลุงลุงผมขอเช่าจักรยานหน่อย โอ้โหหน้าหล่อแบบนี้เรียกลุงเดี๋ยวก็ไม่ให้เช่าซะเลย อ๋องั้นงั้นเรียกพี่ก็ได้พี่พี่ผมขอเช่าจักรยานหน่อยนะครับ โอ้เรียกพี่แบบนี้ให้เช่าฟรีเลยไป เลือกเลยเอาคันไหนเลือกเลย เฮ้ยขอบคุณมากเลยครับเอาคันนี้แล้วกัน
If I offer consultation, I am charging, right?
นี่ <laughs> เฮ้ยเพื่อนไป ไปปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่าไหม
Yes, it's uh, definitely illegal to stuff a midget with coke and.
เอาคันไหน ดี เอาคัน เขียวแล้วกันมาเพื่อน มา มาขึ้นเลยขึ้นเลยอ่าแบบนั้นแหละเพื่อนแจ๋วมาก ไปปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่า โอ้จังหวะนี้แล้วโอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับขอโทษครับ เออมันปั่นเร็วๆยังไงวะ
Hey, dude, what's up?
ผมก็จำไม่ได้ว่ะว่ามันปั่นเร็วๆมันทำยังไง อ่ะแล้วเพื่อนผมทำไมไม่ตามมา หลอนละหลอนละเหมือนเหมือนได้ปั่นคนเดียวแล้วจังหวะนี้ <laughs> ไปไปไป ยี่หูยกล้อนี่ ยกล้อโชว์โอ้ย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 ขอโทษครับขอโทษครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวบักไปแล้ว <laughs> ขอโทษครับพี่พี่เออพี่พี่ไม่ช่วยผมเลยอะ <laughs> พี่หยุดกินกาแฟแล้วมาช่วยผมก่อน <laughs> ออกไงวะเนี่ย ขอโทษครับพี่ครับขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจอ่ะปรับใหม่ปรับใหม่ดูซิมาไหม โอเคมาแล้วเพื่อนมาแล้วโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมากเอาเดี๋ยว <laughs> ปั่นชนอะไรกันไม่รู้ไปเพื่อนไป ไปซิ่งกันดีกว่าไปเพื่อนนี่ยกล้อโชว์ยกล้อโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยี่ยฮูนี่ กระโดดยกล้อนี่ทำได้เปล่าทำได้เปล่า โอ้ยสาวสวยเพียบเลยว่ะ
How are you doing?
สวัสดีครับพี่สาวไปเที่ยวกับผมไหมครับอ้าว เดินหนีเฉยเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โหสาวสวยๆนี่รู้สึกว่าจะหยิ่งพอสมควรนะครับผม ไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่านะครับเฮ้ยแถวนี้มี มีอ่าเครื่องออกกำลังกายด้วยว่ะ บางทีเราอาจจะต้องไปเล่นกล้ามนะสาวๆจะได้ชอบนะครับผม เผื่อสาวๆอาจจะชอบคนกล้ามใหญ่ก็ได้ <laughs> ไปดูเขาเล่นเทนนิสกันดีกว่าอ่าปกติไม่ค่อยเห็น เอ ไอ เล่นกันเท่าไหร่นะ เอาแล้วเอาแล้วดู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  ใครเสิร์ฟใครเสิร์ฟ เหมือนฝั่งนี้เสิร์ฟครับไปแล้วหัวเข้าไป นี่ นี่เออ เออไป โอ้โหจังหวะนี้ฟาดเข้าไปฮะโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยปกติผมไม่เคยเห็น เอ ไอ มันเล่นกันสักทีนะอันนี้อันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอเลยนะครับผม เออว่ะ เออผมไม่เคยเห็นจริงๆเนี่ยเพิ่งเพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็นนะครับผมนี่เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว จังหวะนี้ครับเสิร์ฟไอ้ล้นเสิร์ฟครับสาวสวยรับตีไปขนาดนี้ฟิวโอ้โหฟาดไปแล้วฟาดไปแล้ว ฟาดไปแล้วฟาดไปแล้วโอ้โหยังไงครับยังไงครับโอ้โหมันยังรับได้อยู่อะโอ้โหจังหวะนี้เรียบร้อยสาวสวยได้แต้มไปนะครับผม เฮ้ยมันเล่นกันมันดีว่ะทุกคนแล้วถ้าเราทำแบบนี้ ถ้าเราทำแบบนี้ <laughs> มันจะเป็นยังไงวะ <laughs> เออ นี่ไหมฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีผ่านหน้าเราไปเฉยเลย <laughs> ตีผ่าน ตี ตีผ่านหน้าเฉยอะงงเลยเนี่ยเอ้าเพื่อน เพื่อนมานอนตายอะไรอยู่นี่ดิ <laughs> เพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเป็นไรอะ เพื่อนมานอนตายอยู่นี่เฉยเลยเอาจักรยาน จักรยานอยู่นี่แล้วเพื่อนผมก็ไปนอนไปเรียบร้อย <laughs> เพื่อนนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหมานอนนิ่งอยู่นี่เฉยเลยเนี่ย ไปเพื่อนกลับกันเถอะ รู้สึกว่าสาวสวยแถวนี้หยิ่งว่ะสู้สาวหมู่บ้านเราไม่ได้อ่ะสงสัยผมได้กลับคนเดียวแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าเพื่อนผมมันง่วงนอนนะครับ <laughs> ไปเพื่อนกลับกันเถอะ ได้เวลาแล้วเพื่อนไปสำหรับทางกลับบ้านนะครับผมจะกลับอีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้ทางที่ผมมามันเป็นหน้าผานะครับผมมันเป็นแบบน้ำตกใหญ่มากนะครับมันจะขึ้นไม่ได้นะครับผมผมก็เลยมากลับเส้นนี้แทนนะฮะ มันจะเป็นน้ำตื้นนะครับเรือน่าจะไปได้อยู่นะครับผม ไปไปเดี๋ยวไป อ่าตอนนี้ก็ต้องขับระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันมันมีช่วงน้ำตื้นด้วยนะครับ อาจจะทำให้เรือติดได้นะครับผม ค่อยๆไปแล้วกันนะฮะ ไปโอ้โหแต่เราก็ยังซิ่งอยู่นะ ผมอยากให้มันซิ่งกว่านี้ว่าจะปรับแล้วมันไม่ยอมไปไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ไปไปแค่นี้ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ ชีวิตจริงนี่ถ้าวิ่งร้อยกว่านี่ผมว่าเสียวสันหลังอยู่นะทุกคนผมเคยดูคลิปใน TikTok อ่ะแข่งเรือที่ไหนไม่รู้อ่ะมันเป็นเรือแบบนี้แหละทุกคน เรือยาวแต่ว่ามันมีแต่หัว เออแล้วมันใส่เครื่องยนต์แบบแรงมาก แบบขับทีนี่คนปลิวอ่ะ คนปลิวกระเด็นแบบโอ้โหน่ากลัวมากนะครับผม โอเคนี่เราจะกลับเส้นนี้นะครับ เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำตกสูงเท่าไหร่ มันน่าจะไปได้สบายๆนะครับผม โอเค โอ้อย่างซิ่งอย่างซิ่ง วู้ฮู้ไปกันเลยเพื่อน อุ้ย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  มาแรงเกิน <laughs> เอาไงเลยเนี่ย ช่วยกันดันเรือเลยมามามา โอ้มาเร็วเกินนะผม เร็วจนขึ้นบกเลยนะทุกคน เอาเรื่องจัดเนี่ยครับ ไปใครเคยล่องแก่งบ้างทุกคน แถวบ้านผมตอนนี้ก็ เป็นหน้าล่องแก่งนะครับผม น้ำกำลังมาเลย น่ากลัวนะผมก็ไม่กล้าไปล่องหรอก กลัวแบบเรือไปติดหินแล้วเรือรั่วแล้วจมอะไรกันอย่างเงี้ย แล้วน้ำไม่ใช่เบาๆนะ ล่องแก่งนี่ต้องน้ำแบบ น้ำแบบเขาเรียกไง น้ำป่าไหลหลากอ่ะเออมันถึงจะมันนะครับผมไม่งั้นเรือมันติดหินนะครับ เก๋เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอเคครับผมไปไปกลับกลับ ได้เวลากลับแล้วทุกคน นี่เออจริงๆเรือมันมีเนตัสด้วยนะเดี๋ยวจะลองยิงเนตัสดูนะครับผม เอาล่ะพร้อมกันหรือยังทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ยิงเนตัสนะครับสามสองหนึ่งไป โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ ยิงไอ้ตัดทีลอยได้เลยนะทุกคนบินได้ทุกคนนะ อะไรจะแรงขนาดนั้นนะครับผม แรงจัดประหลัดบอก <laughs> แรงจริงแรงจริง เรือเรานี่สุดยอดเลยนะครับ โอเคไปกลับดีกว่านะครับผม กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านดีกว่า โอเคเอาเรือจอดนี่แหละนะครับผม ไอ้สนุกมากเลยเพื่อนวันนี้ เรือพ่อนายนี่แรงสุดๆไปเลยโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมมาเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย